ขาอยู่ดีละดีละดีละ ขวัญเที่ยวกลางคืนอยู่นำนำ มาเหนือเหนือ มามาเยอะขวัญเอ๋ย ขวัญผู้เป็นสาวให้เจ้ามาเยือนไป วันผู้เป็นบ้านและเป็นไอให้เจ้ามาที่เมืองเฒ่า มีทั้งขวัญผู้เฒ่าเท่านั้นนะ ให้ค่อยซักไม้ก้อนเฒ่าตามหลังมาอยู่จุ่ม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 เด้อเด้อขวัญเอ๋ยละ ให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแก่นละ มาอยู่แผ่นพะโลงเกียนเอ๋ย มาอยู่เตียงเก่าหานนะ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย เอาเอิ้นฮักเจ้าสิงคำแทนเจ้ากิ่งแก้วนะ ไม้ค้อนสั้นนี่กะบ่ได้ตีเจ้าดอกนาขวัญเอ๋ย ไม้ค้อนฮีนี่กะบ่ได้ฟาดเจ้านี่ดอกนาขวัญเอ๋ย บ่ได้ประมาทเจ้าจากเทื่อจากเมื่อและจากยาม บาดว่าฮอดเดือน 6 ฝนตกลงอยู่จีจนจีจันสิห้ำโกน กกไม้แก่นแดดสาขาหากไม้ใบหญ้าบัดโป่งเขียว ฝูงหมูปูปลาเต้นลงสมังแม่น้ำไม้ป่ากะบุกป่า ตอนซิวอ่าวเจ้าหมูขาว ลมพระศรีเจ้า เจ้าฟ้าพระธรรมห้วยเมฆฝูงคาถากองกันสนั่นดงดอกพงดาว ตกถึงข้าวไก่เนื้อพนา เสือสงวนมาขวัญเจ้าภาคนอละแม่นบ้าน บ้านนั้นแล้วให้ตาวมา ว่าแล้วจึงบายเอาไป จึงบายเอาไป
บายเอาไป บายเอาไป
อ่อนแก้วมงคลมา บุญคุณดีงามดูอาจ ผูกขวัญลาดขวัญหลานเจ้า ให้ขวัญมาก็มาเยอะ คันแม่นผูกเบื้องซ้ายว่ามาเยอะ คันแม่นผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้า นายสุภานุวงศ์อัญญาโก นี่มาก็มาเยือน เอาละมามื้อนี้ วันนี้มาทุกหมู่ทุกองค์ทุกตนทุกคนเถิด
ต้อนรับกับการมาของกลุ่มดรีมแดนซ์ ส่งมอบความสุขในช่วงนี้กับพี่น้องแฟนๆ ครับ หนุ่มจากเมืองร้อยเกิด เดินตามฝันขายสิ่งเลี้ยงตา ขอบคุณและแฟนเพลงทั่วลา ที่แฟนเมตตาผมแสนซึ้งใจ ที่ยังอุ้มชูผมไว้ บุญคุณยิ่งใหญ่ผมบ่เคยลืม